วันนี้ขออนุญาตเอาหลักสูตรการสอบแข่งขันข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาประเภทนะครับบุคลากรทางการศึกษาอื่นนะตามมาตรา สามสิบแปด คอควายวงเล็บสองมาเล่าให้ฟังนะฮะบางคนอาจยังไม่ทราบนะว่าเอ๊ะข้าราชการครูเนี่ยมันมีมันมีตำแหน่งอะไรบ้างหรือมีแค่สอนในโรงเรียนอย่างเดียวใช่ไหมเพราะว่าชื่อก็ขึ้นอยู่แล้วว่าเป็นข้าราชการครูข้าราชการครูเนี่ยก็มีหลายประเภทนะมีทั้งครูผู้สอนมีทั้งศึกษานิเทศและก็มีทั้งบุคลากรทางการศึกษาอื่นแต่เล่าให้ฟังก็คือว่าประเภท สามสิบแปด ควงเล็บสองเป็นบุคลากรทางการศึกษาอื่นยกตัวอย่างตำแหน่งเช่นอะไรบ้างเช่นตำแหน่งนิติกร นักทรัพยากรบุคคลนักวิเคราะห์ธุรการการเงินบัญชีพัสดุนักตรวจสอบภายในอย่างเงี้ยเราเรียกว่าบุคลากรทางการศึกษาอื่นตามมาตรา สามสิบแปด คอควายวงเล็บสอง ทำงานที่ไหนบ้างทำงานตามสพฐ.ก็มีนะครับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ศึกษาธิการจังหวัดอย่างเงี้ยนะครับก็มีกระจายอยู่ทั่วประเทศเลยนะครับอย่างเงี้ยก็คือว่าเป็นบุคลากรทางการศึกษาตามมาตรา สามสิบแปด คอควายวงเล็บสองตามประกาศตัวเนี้ยนะครับก็มีการเขียนไว้หลักใหญ่ใจสำคัญก็คือว่าสามารถ เอาใบผ่านภาคกของกพมาใช้แทนการสอบภาคกของสนามนี้เลยเออคนที่มีใบผ่านภาคกแล้วก็ รอสอบภาคขอไข่อย่างเดียวเลยนะนะครับไม่ต้องมาสอบกอีกแต่คนที่ยังไม่มีกพก็ไม่เป็นการตัดสิทธิ์เขานะก็ต้องนะครับมาสอบภาคกสนามนี้เหมือนเดิมเพียงแค่ว่าคุณดูหลักสูตรครับ คุณดูหลักสูตรคุณจะเห็นว่าหลักสูตรเนี่ยดูภาคกไก่สองร้อยคะแนนนะครับก็จะมี วิชาความสามารถในการคิดวิเคราะห์ใช่ไหมเช่นวิเคราะห์เชิงภาษาการคิดวิเคราะห์เชิงนามธรรมการคิดวิเคราะห์นะครับเชิงปริมาณก็พวกตัวเลขต่างๆอ่ะนะครับแล้วก็มีวิชาข้าราชการที่ดีเห็นไหมเห็นไหมห้าสิบคะแนน นะครับแล้วก็มีวิชาภาษาอังกฤษอีกห้าสิบคะแนนเกณฑ์ตัดนะครับเกณฑ์ตัดคะแนนภาษาอังกฤษเนี่ยจะต้องได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปถึงจะถือว่าผ่านก็พูดได้ง่ายว่า หลักเกณฑ์ภาคกของสนามเนี่ยนะครับอิงตามมาตรฐานของภาคกกพเลย นะก็ถือว่า ค่อนข้างยากแหละเพราะว่าตัดเกณฑ์กันแบบนี้นะครับก็ค่อนข้างที่จะมีมาตรฐานไม่ต่ำกว่าของกพอยู่แล้วเมื่อออกระเบียบมาแบบนี้แล้วนะครับหน่วยงานไหนที่มีบุคลากรสามสิบแปดคในสังกัดเนี่ยที่จะเปิดสอบเองเนี่ยคุณก็ต้องใช้หลักเกณฑ์ตามนี้นะยกตัวอย่างอย่างเช่นที่ฮิตๆกันเลยนะก็จะมีสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานหรือสพฐนะครับที่มีสำนักงานเขตทั่วประเทศเลยนะประมาณสองร้อยสี่สิบห้าเขตนะครับ แล้วก็จะมีสำนักงานปลัดกระทรวงศึกษาธิการนะครับอย่างเช่น สำนักงานศึกษาธิการจังหวัดศึกษาธิการภาคอย่างเงี้ยนะครับก็จะมีข้าราชการสามสิบแปดคเนี่ยนะครับทำงานอยู่ในสังกัดก็จะมีทั่วประเทศเลยแล้วก็จะมีกรมส่งเสริมการเรียนรู้นะครับหรือที่เราเรียกว่าชื่อย่อนะสขรนะครับหรือที่ที่เราเรียกว่าสำนักงานกกศนเดิมอะนะครับเขาเรียกว่าแต่ก่อนเนี่ยจะเป็นสำนักงานกศนตอนนี้เขามีการยกขึ้นมาเป็นกรมแล้วนะครับเรียกว่ากรมส่งเสริมการเรียนรู้ก็จะมีบุคลากรประเภทนี้ทำงานเช่นกัน อ่ะน่าสนใจนะน่าสนใจใครที่รอสอบท้องถิ่นอยู่เนี่ยคุณลองมาเล็งสนามนี้ดูนะครับไม่ผ่านภาคกก็สอบได้มีภาคกแล้วก็สอบได้ นะครับ เป็นทางเลือกนะครับ การบริหารงานบุคคลของกคศเนี่ยค่อนข้างที่จะรวดเร็วนะครับ ไม่มีขั้นมีตอนเยอะเพราะว่ามันมีความเป็นเอกภาพมาก นะครับทำเร็วครับทำเร็วสอบเร็ว ผมเชื่อว่าเร็วๆนี้นะจะมีหน่วยงานที่เป็นที่เป็น สามสิบแปด คเนี่ยเปิดสอบ นะครับ แล้วก็เร็วๆนี้คนที่ขึ้นบัญชีสปทอยู่รอบที่เจ็ดน่าจะมาเร็วๆนี้นะครับ ถ้าไม่ถ้าปลายเดือนมกราไม่ทันก็น่าจะเป็น เดือนกุมภารอบเจ็ดน่าจะมานะยังไงฝากติดตามนะครับ ทุกเรื่องทุกราวข่าวสารสอบราชการติดตามไว้นะครับ ติดตามไว้ได้ความรู้ทันเหตุการณ์แน่นอนนะครับผมผมศิริศักดิ์สุวรรณธรรมาไปแล้วครับ สวัสดีครับ